ชาวเน็ตเอ็นดูนางเอกดังเก็บอาการไม่อยู่หลังเห็นทิมพิธาลั่นกลางวงฉันชอบเขา กลายเป็นคลิปที่แชร์กันเป็นไวรัลล่าสุดในโลกโซเชียลที่ทำเอาชาวเน็ตแซวด้วยความเอ็นดูทันทีหลังนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรที่กำลังสัมภาษณ์เคลียร์ประเด็นตกเป็น1ใน5นางเอกที่มีชื่อเป็นตัวเก่งในข่าวอักษรย่อซุ่มคบไฮโซเจ้าของโรงแรมอยู่แท้ๆแต่ทันทีที่หลังหันไปเจอกับนักการเมืองคนดังทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลมาร่วมชมละครเวที Waterfall A New Musical ที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์สาวกรีนก็ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่กรี๊ดแตกกลางวงซ้ำงานนี้สาวกรีนเอ่ยปากบอกฉันชอบเขามากขอเขาถ่ายรูปได้ไหมอาจจะเป็นอะไรไหมอะเรียกเสียงฮาจากพี่ๆนักข่าวกระจายด้านชาวเน็ตก็แซวกันเพียบด้วยความเอ็นดูเช่นทั้งสวยทั้งน่ารักดูจริงใจชอบก็บอกว่าชอบลืมใครจัดเต็มเลยไม่ต้องแอปนางไม่เก็บเลยชอบคือชอบ555แบบนี้แหละดาราที่ชอบกรีนไม่ปรุงแต่งเลยความสวยด้วยกรีนสวยมากค่ะเป็นต้น